เด็กรุ่นใหม่เนี่ยี
แสนด ใจได้ส่งจดหมายให้พ่อกำนัน
อ้าวไอ้ต๋อง
<laughs> ครับ
วันนี้ส่งกี่ซองวันนี้เยอะไหม
เยอะครับ
อ้าววางสิไม่วางอ่ะมันไม่ถีบมาวะ
ผมกลัวเก่า
มันไม่เก่าหรอกมันก็รักษาดีๆเดี๋ยวโอ้โหย
เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่พ่อกำนัน
เหรอ
เออกะจะใช้อีกสิบปีนี้เขาให้ประกันปีเดียว
เฮ้ยประกันสิบปีก็ได้ประกันที่เมืองไทยดิ
อ๋ออันนี้ดีเหรอ
เมืองไทยใช่ประกันนึกดีมากเลย
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ครับ
แล้วขี่จักรยานไปแล้วมันเมืองไทยก็จะคอยดูแล
โอ
แล้วก็
้
limit ชีวิตไม่มี limit เกินร้อย
ครับผม
เก็บร้อยห้าสิบนี่สุดยอด
ครับเออ
เต็มเต็ม ไอ้เรื่องค้าขายไม่ต้องบอก เป็ดเป็ดเป็ดชอบนะเป็ดก็ชอบก็ยิ้มใหญ่นะ เฮ้ยแล้วยางรุ่นอะไรวะเนี่ย
ธรรมดา อ๋อรุ่นใหม่ล่าสุดครับ
ยี่ห้ออะไรวะ
King Tech
หาซื้อที่ไหนวะ
อย่าบอกนะว่าพ่อกำนันก็ไม่รู้
ก็ถามแกอยู่นี่มันไปหาซื้อที่ไหน
แถวเซเว่นก็มี
โอ้ยฉันไม่ชอบใช้รุ่นนี้
อชอบใช้รุ่นไหนอ่ะ
ที่กลิ่นสตรอเบอรี่ที่มีปุ่ม แอบกูรู้มากกว่ามึงหยอกเล่นไม่เคยนอกลู่นอกทางมีคนรักครอบครัวถึงเจริญอย่างเงี้ยทุกวันเนี่ย
ดีครับพี่
ใครรักเมียใครกลัวเมียเนี่ยรวยทุกคน
โอ้
มีแต่กูนี่แหละ ที่รักเมีย
อ่าสาธุขอให้เป็นอย่างสั้นสาธุ
แม่ไอ้ปากพาจนเอ้ยมีอะไรเนี่ย
โอ้เยอะแยะเลย
เอามา
พ่อกำนันครับจดหมายนี่มาหลายฉบับอยู่ครับ
พูดไทยพูดไทยดีกว่ากูจะได้ฟังรู้เรื่องด้วย
อ๋อผมขอโทษนะครับพ่อกำนันไม่ใช่คนแถวนั้น
ถูกต้อง
แต่อยู่ในนั้น ฮ่า
รอบสุดท้ายแล้วขยี้เต็มที่
อ่ะซองแรกครับเป็นเอกสารครับ
อะไร
จากกรมสรรพากรครับ
อ่า เพิ่งเสียไปเมื่อปีที่แล้ว
ดีครับ
เราเป็นคนไทยครับอย่าหลีกเลี่ยงภาษีทดแทนแผ่นดินด้วยการเสียภาษีอย่าหลีกเลี่ยงนะครับ
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่าเห็นไหมนี่เวลามีสาระมันก็มีนะไอ้เนี่ย
เออ เออใช่ใช่
เออเอากับมันดิทุกรูปแบบ
เออเป็นเป็นผู้นำคนอ่ะมันต้องเสียภาษีให้เป็นตัวอย่างของชาวบ้านเขา
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าโอนเข้าไปให้คนใช้บ้างไอ้นู่นไอ้นี่บ้างซุกหงซุกหุ้นบ้างมันมันมัน ก็มันมีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ก็ว่าไปโอนนู่นโอนนี่มันซุกหุ้นอะไรเงี้ย
มุกพวกนี้กูไม่ถนัด กูอยากเล่น ที่ไม่เกี่ยวที่พาดพิงถึงใคร มึงสัญญากับกูไหมว่า มุกพวกนี้จะไม่เล่นกับกูอีก
ได้ครับ
เออกูจะเล่นกับมึง
อ่า
อย่าเล่นนะกูไม่เอากูไม่ชอบจริงเพราะกูบอกแล้วไงชุดกูก็ล่อแหลมพออยู่แล้ว
พี่จะ นี่ของบางเพชรดาราฉายเขาจะสร้างสุเหร่า อันนี้ของพี่วิลลี่แม็กอินทอชจะสร้างโบสถ์คริสเตียน อันนี้ของเฮียเป็ดเชิญยิ้มจะทำพระป่าไปจังหวัดตรัง
เอาคืนไปซะ
ทำไมอ่ะ
กูนับถือพระถังทำจัง
อ๋อพ่อกำนันนับถือพระสังทำจังใช่ไหมครับพอดีเลยฮะชีหงอคงเขาจะไปชมพูทวีปไม่มีค่ารถครับ เป็นไรอ่ะ
คนบ้า
โอ้ อานะเป็นผู้นำแล้ว
อ่ะ ชอบทำบุญอยู่แล้ว
ครับผมนี่ อันนี้อันนี้นี่สุดยอดที่พ่อกำนันสั่งให้ตองเอาจดหมายนางกระแตมาให้
ดีมากทุกฉบับนะเว้ย
อยู่แล้วครับ
เองต้องเก็บไว้ให้ดีเอามาให้ฉันอย่าให้อีกระแตมัน
ครับ
ไปถึงมือไอ้ยอดได้ไอ้ยอดก็จะให้ถึงมืออีกระแต
ได้ครับแต่พูดถึงเป็นผู้นำหมู่บ้านนะมันส่งจดหมายมันเชยอะพ่อกำนัน จริงๆนี่ผมขอนำเสนอ <laughs> โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่กำลังฮิตติดเทรนครับนี่
เฮ้ย สาม จี เปล่าวะเนี่ย
สาม จี ครับผมคู่แข่งแบล็คเบอร์รี่
นี่อะไร
บิ๊กเบอร์เลอร์
เปิดเครื่องยัง
เปิดเรียบร้อยแล้วครับผมใส่พินเรียบร้อยแล้วโทรได้เลยครับ
หรอ อภิสิทธิ์เหรอ แค่นี้นะมีสายเข้า
ทำไม
นี่ต้องเล่นแบบนี้เล่นให้มันน่ารัก
อ๋อ
มึงไปเล่นชัดเจนอย่างนี้มันก็แย่นี่ว่า
ครับครับครับผม
เออไม่พูดนามสกุลไม่ผิดกฎหมาย
<laughs> หัวหมอซะด้วย
โอ้
พ่อกำนันครับ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่
อันไหนวะ
นี่ตัวใหม่ล่าสุดครับ นี่ฮะ โน้ตบุ๊ก เอเคอร์ ใหญ่กว่า Acer อันนี้เอเคอร์
อือหือ
ครับผม
เอเคอร์มันเป็นที่นี่มันจำนวนของที่ภาษาฝรั่ง
อ่ะ
คล้ายๆไร่ใช่ไหม
ครับผมแต่เข้ามาเป็นแบรนด์ของโน้ตบุ๊ก
อืม
เชื่อไหมถ้าพ่อกำนันมีตัวนี้นะ ถ้าเกิดจะเล่นแบบมีกิ๊กมีกิ๊กฮะ
อืม
พอได้เบอร์เบอร์มาแล้วใช่ไหมขอเบอร์สาวมาเลย แต่ที่สำคัญนะต้องมีเบอร์อะไรนะ number ไอ้ partner อะไรเขาเนี่ย
Password
โอ้พ่อกำนันรู้
ไม่รู้กูจะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศเหรอ
โอ้ และและได้มาเรียบร้อยแล้วนะพอได้เบอร์พัส password มาเรียบร้อยแล้วสามารถเล่นฮิฟิได้เลย
ฮิฟีโพงไฮไฟ
เขาเอิ้นให้ไฟป่ะครับ
มึงนี่มันโง่จริงๆเลย มึงถึงเป็นไปรษณีย์อย่างนี้เนี่ยไอ้นี่เนี่ย
ครับผมนี่
ส่งอีเมลได้ใช่ไหม
อย่าว่าแต่อีเมลเลยอีเมลก็ได้ครับ
ส่งหาอีมดได้ไหม
อ๋ออีมดที่มีผัวชื่อหม่ำที่ดั้งหักหักกรามใหญ่ๆปากเปียๆใช่ไหมครับที่ตอนนี้เปิดโรงลาบยโสธรอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคใช่ไหมครับ
เออนั่นแหละไปทานซะ
เปิดแล้ว
เปิดแล้วข้างๆเดอะมอลล์บางแคโรงลาบยโสธร
โอ้เปิดมาแล้วสิบวันเป็นยังไงครับ
โอ้วันแรกนี่ไก่ตายไปสามตัว
อ๋อทำไมอ่ะ
แม่งขันกวนตีนขันอยู่หน้าร้านกูสามตัวด้วยพ่อแม่ลูก
ขันว่าไง
เจ๊งอีกแล้วเว้ย ตายเลยกูยิงตายเลย ตอนนี้ไปเกิดเป็นดาวแล้ว
ฮะ เป็นไง
โอ้ยใช้ได้เลยเนี่ย
เป็นผู้นำต้องไฮเทคโนโลยีอีกหน่อยเดี๋ยวผมจะนำเสนอดาวเทียมให้
อืม เออเอาอีกแล้ว ตองพี่บอกแล้วไงพี่ไม่เล่นเรื่องพวกนี้
ไม่
พี่ไม่เอาเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขา
ก็เราไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ผิดอะไรไม่ใช่หรือ
มันก็ใช่แต่อย่าไปพาดพิงถึงเขาบอกแล้ว
อ๋อได้ครับ
เราเราอยู่เป็นกลางเป็นกลางเอาไว้เราอย่าไปนั่นเลยเรื่องผู้ใหญ่เขาจัดการกันเอง
ได้ครับ
เท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดหมื่นหก
แง่
อะไรอีกล่ะพ่อกำนัน
พี่บอกแล้วไงพี่ไม่เอาด้วย เท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดหมื่นหก
มันแพงอะนะเอางี้ สักสี่หมื่นหกได้ไหมเหลือให้กูสักสาม ไม่เกี่ยวนะผมพูดกันเรื่องนี้นะ ท่านขำไปเองคิดไปเองนะครับ
ครับครับ
นะตองกูสู้ได้แค่สามเอ้ยสักสี่หมื่นหกเหลือให้พี่ชายสักสามหมื่นเถอะ
ครับ
เท่าที่เป็นอยู่ก็จะไม่มีที่จะอยู่อยู่แล้ว นะ
อ่ะก็ได้นี่เห็นว่าพ่อกำนันอยากจะได้นะเนี่ย
มันเป็นของรุ่นไม้
เออ
เท่าไหร่
ทั้งหมดเจ็ดหมื่นหก
เนี่ย ใครอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นั่นไงมึงเล่นไม่รู้เรื่องแล้วไง กูบอกแล้วไงกูไม่เล่นแล้ว มึงเอาไปเลย
พี่ใจเย็นๆเขาอาจจะไม่ใช่ คนของเขา
กูบอกแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นไง
คนของ
เมื่อกี้เนี่ยอภิสิทธิ์ของกูก็ดีๆอยู่แล้ว
ไม่ แต่แต่เราขายโทรศัพท์มือถือกับโน้ตบุ๊กไม่เกี่ยวกับเขาเลยนะพี่
กูโดนตลอดเลยอะ พักเนี้ย อะไรนะ เขาว่าอะไรนะ
นั่นน่ะดิอะไรแป๊บ
อะไรนะครับ
อะไรแป๊บแป๊บ
ฮะ
เต็มเต็ม
มึงนะมึงเป็นคนจั่วมานะ มึงเป็นคนจั่วมานะอย่ามาลงที่กูนะ
เดี๋ยวดิพี่มา
กูบอกแล้วกูไม่เล่นกูไม่เล่นไง
พี่อย่าเดินหนีดิ
เดินนี้กูจะมึงมีมาใกล้กูชิบหาย
เอ้า ก็อยู่ด้วยกันแล้วอะอยู่ด้วยกันแล้วเราเล่นมุกนี้เราก็ต้อง
กูไม่ได้เล่นกูจะซื้อกูจะซื้อเครื่องอันนี้
เออพี่พวกผมจะซื้อโทรศัพท์กันนะนะจ๊ะจ้ะจ้ะว่าเป็นอย่างเนาะจ้ะ จ้ะ
ผมไม่อยากเล่นอยู่แล้วพี่จริงผมไม่อยากเล่นอยู่แล้ว
ครับ
ผมเล่นน่ารักน่ารักของผมสบายของผมอยู่แล้ว
พี่อยากได้ไหมอยากได้ไหม
เท่าไหร่ล่ะ มึงขายแพงกูจะไปซื้อทำไมเล่า ถ้ามึงขายแพงกูก็ไม่เอา
อ่ะ โอเคพี่ต่อมาสี่หมื่นหกใช่ไหม
เออ
ก็ได้อ่ะเห็นพี่อยากได้เจ็ดหมื่นหกเหลือสี่หมื่นหก
เออถ้ากับกูเหลือสามหมื่นนะ
ใช่
โอเค
อ่า
เหลือสามหมื่นเหลือสามหมื่น
สามหมื่น
เหลือสามหมื่นนะ
ก็ของเก่าอ่ะ
ที่จริงถ้ากูจะจ่ายหมดนี่คือคือเจ็ดหมื่นหกนะ
ใช่
แต่มึงมึงกูต่อมึงเหลือสี่หมื่นหกนะ
ครับ
อันนี้นะ
อ่า
เอออันนี้นะ
อ่า
เออ
สามหมื่นที่เหลือก็ของเก่าของพี่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่า
แน่ เฮ้ย
ครับ
ตองอย่าพาพี่ไปอย่างนั้นสิ
ผมผมไม่ได้พาไปก็ต่อก็เหลือสามหมื่นหกไง
ก็เหลือสามหมื่น
ผมได้มาสี่หมื่นหก
เออ
อ่า
พี่เหลือสามหมื่น
ใช่
ที่จริงพี่ต้องจ่ายเท่าไหร่
จะจริงๆก็จ่ายเจ็ดหมื่นหกแต่ว่าพี่ต่อเหลือสี่หมื่นหก
เออ เออ
แล้วก็เหลือเงินเก่าของพี่อีกสามหมื่นหก
แง่
นะ
ตกลง พี่ต้องจ่ายสี่หมื่นหกนะ
ถูกต้องครับ
โอเค
เออ
อะไรนะครับ มึงละไอ้ตองมึงแล้ว มึงแล้ว นี่มันนี่มันเนี่ยผมไม่เกี่ยวนะ
เขาเขาคิด
มึงโดนแล้วมึงอ่ะ
เฮ้ย ตลกเขาเล่นกัน
กูบอกแล้วกูไม่อยากเล่น กูไม่อยากเล่นมึงไม่อยากเล่นไง
ติดคุกก็ติดแบบตลกตลก
กูไม่ตลกกับมึงอ่ะ
เอาว่า
กูไม่ตลกกับมึงอ่ะ
งานงานงานพี่รีบจ่ายไปเลยผมจะได้รีบเข้าไป
เอาไปไป
อ่า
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 อืม
นี่
อ่าที่เหลือเอาไปจองตั๋วเครื่องบินนะ
อ้าว จองตั๋วเครื่องบินพี่จะไปไหนอะ
เที่ยวภูเก็ต
ทำไมพี่ไม่บอกดูไบไปเลยพี่
ดูไบพ่อมึงเหรอ